คูณไปอย่างไวคูณไปอย่างไวแล้ว A มาดอกนี้100คูณ7ไป700ไป แล้วยังไงมีต่อไหมมี10มี Q อ่ะแล้วคูณ10ไป400แล้วจังหวะนี้ว่าไงต่อสำหรับช่องแรกสวยงาม มาเป็นเหรียญนะอู้3,640มึงบ้ามาเนี่ย แล้วมาต่อฮะมาต่อไหลโอ้โหมันไหลยาวจริงนะ โอ้โหแล้วคูณ28กับ2หมุนสุดท้ายแล้ว K มาดีมี10พ่วงมาด้วย5,320ไปดิแล้วยังไงต่อโอ้โห K มาไม่หยุดไม่หย่อน แล้วยังไงขึ้นไปถึง34คุณผู้ชมโอ้โหสำหรับคูณ บ้าบอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Way of Qilin ว่ะ วันนี้งบ 2,000 คุณผู้ชม ยังไม่ท้อนะสำหรับเกมนี้รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยพักหลังๆมันเริ่มมาแล้วนะ สำหรับเกมนี้ จะไปไม่มีขอเปิดเหมือนเดิมแล้วกันด้วยการซื้อคุณผู้ชมเบ็ด20 1,500ไป โอ้แล้วได้มา6ตัวด้วยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่กูจ๊อบมาก เปิดเกมได้สวยงามนะแล้วมาดูที่ stat เป็นยังไงเอ่ย11คูณ2เดี๋ยวว่าโอเคเลยนะ กูจ๊อบอะ เปิดเกมได้สวยนะ แต่หลังจากนี้จะเป็นเช่นไรไม่รู้เหมือนกัน ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยนะจ๊ะ ใครที่ผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย กดกระดิ่งด้วยก็ดีเพราะว่าพี่เหมียวนี่มีแจกรางวัลบ่อยคุณผู้ชม งั้นถ้าคุณไม่อยากพลาดรางวัลก็กดกระดิ่งไว้นะจ๊ะ คูณ7เหลือ5หมุนแล้วต้นเกมมาค่อนข้างฟรีด้วยนะ แต่มันคูณ7เราไปแค่คูณ10ก็ดีถมเถไปแล้วนะ แล้ว K มาสวยว่ะ ขึ้นมาคูณ11จังหวะนี้ได้บวกสปินมาด้วยได้เชื่อม A ด้วยจังหวะนี้สวยจัด คูณ11ไป อู้ 1,100 ว่ะ ดอกเมื่อกี้เอาเรื่องอยู่ ตอนนี้กำไรแล้วฮะ คูณ15แล้วมัน โหดจัดแล้วนะคูณตอนนี้ แล้วเป็นเบ็ด20น่าจะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่มั้งถ้ามันคอมโบดีๆอ่ะ และเคมามี A ช่องแรกไหลเข้ามาสวยนะ คูณ19ไป456โอ้โหเลขอย่างดีเลยว่ะ งวดนี้ต้องไปซื้อซะหน่อย แล้วยังไงหมดแล้ว หมดแล้วโอ้โหคอมโบนี้ออกมาที่ 3,030 ว่ะ เอาจัดแล้วคูณ23 5หมุน5เหลือ5หมุนนี่น่าจะชิวๆมั้ง น่าจะชิวๆหรือเปล่าเพื่อน อย่าเงียบอย่าหายโอ้โหอย่าแค่ เย็ดเป็ด อย่างเงียบอย่าหายลูกดอกสุดท้ายสวยๆหน่อยนะ คูณ25แล้วตรงนี้มันน่าจะยากเกินไป โอ้โห แต่ไม่เป็นไรฮะกำไรมันนอนเหนาะอยู่แล้วนะตอนนี้นะ พอได้ยิ้มกันบ้างนะฮะ โอเคฮะออกมาที่5215จำเลย เต้นโชว์ไปหนึ่งดอก ขอต่อหมุนนะคุณผู้ชมยาวๆเลยเบ็ดร้อยเรา เบ็ดร้อยไหวอยู่แล้ว เอามา 2,000 กับ 4,000 ก็คงไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมขอลองดูแล้วกันโอ้โหแล้วผักกาดมาครึ่งแผงเคมาต่อตรงนี้แล้วมีอะไรต่อหรือเปล่าไม่มีนะ สิ้นสุดการเดินทางเพียงเท่านี้ว่าสำหรับคอมโบเมื่อกี้ และช่องกลางวางว่าไงโอ้ไม่มีอะไรต่อนะ โอ้ เหมือนจะมาดีไม่เหมียวกำไร 2,000 ก็ได้อะ กดให้มันเหลือสัก 4,000 แล้วพอเลย อันนี้เป็นช่วงที่เราต้องลองดูคุณผู้ชม อย่างมากก็กำไร 2,000 นะ ลองดูแล้วกันคงไม่หวัง <laughs> scatter หรอก เพราะมันค่อนข้างแตกโหดมาแล้วอะ แตกโหดมาแล้ว scatter น่าจะไม่มาง่ายๆนะจังหวะนี้ เกมน่าจะไม่จ่ายแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตามปกติเนี่ย เวลาแตกมาจากโบนัสแล้วนี่ไม่ค่อยให้อะไรนะ มี A ปะ10ก็ได้ สวยงาม A มาไหมไม่มาว่ะ Holy the fucking shit ว่ะ โอ้ อีกพันนิดๆแค่นั้นเอง 1,500 คุณผู้ชม ก็จะสิ้นสุดการเดินทางของเราอะอุ้ยแล้ว ยังไง อย่าบอกนะว่า ยังไม่มี และ3ช่องมันน้อยนิดตรงนั้นว่าอยากโอ้โหลงมาตั้งแต่ช่องแรกเย็ดเคร มาจนได้ คิดว่าน่าจะไม่มาแล้วนะ มาซะงั้นคุณผู้ชม อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ9คูณ3โอ้โห แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ มาแล้วคูณไปอย่างไวคูณไปอย่างไวแล้ว A มาดอกนี้100คูณ7ไป700ไป แล้วยังไงมีต่อไหมมี10มี Q อ่ะแล้วคูณ10ไป400แล้วจังหวะนี้ว่าไงต่อสำหรับช่องแรกสวยงาม มาเป็นเหรียญนะอู้3,640บ้ามาเนี่ย แล้วมาต่อฮะมาต่อไหลโอ้โหมันไหลยาวจริงนะ โอ้โหแทบจะไม่ได้หายอกหายใจ วู้ เจ็บคอแล้วพูดมาก มา10แล้วคูณ ไหลมากจังหวะนี้คือยิ้มแล้วว่า ขึ้นมาหมื่นคุณผู้ชมจากจะเอากำไรแค่ 2,000 แต่สุดท้าย หมื่นจนได้ โอ้ยแล้วแต่ละดอก 1,900 เมื่อกี้บ้าไปแล้วแล้ว K มาสวยนะตอนนี้อะไรก็ได้แล้วเป็น K A ช่อง A ช่อง A ช่อง 3มันติดอยู่ที่ปากตรงนี้ ไม่มาว่ะถ้ามามีฮาแน่นอน แล้วคูณ28กับ2มูลสุดท้ายแล้ว K มาดีมี10พ่วงมาด้วย 5,320 ไปดิแล้วยังไงต่อโอ้โห K มาไม่หยุดไม่หย่อน แล้วยังไงขึ้นไปถึง34คุณผู้ชมโอ้โหสำหรับคูณ บ้าบอ บ้าบอ โอ้โห ปีนมายังเยอะกันอยู่ยังเยอะกันอยู่ โอ้สุดท้ายท้ายสุดไม่ได้อะไรว่ะตามสไตล์ PG นะตอนนี้เต้นฮิปฮอปโชว์ซะหน่อยปุ๊บปุ๊บสเต็ปเบรกแดนนะออกมาที่ 15,000 นะ โอ้แล้วจบสกอร์ไปที่ 20,000 กับอีก855คุณผู้ชม กลายเป็นว่าลองเสียงเล่นดูมันก็เป็นแบบนี้นะแต่หลายๆครั้งก็คือไม่ได้นะส่วนใหญ่จะไม่ได้แต่ครั้งนี้คือ มาว่ะ ต้องยอมรับเลยว่ากิเลนมาแล้วคุณผู้ชม หลังจากที่เกลือไปนานเล่นไม่ได้จับมา 4-5 เดือนเนี่ยเพิ่งมาจับช่วงทำช่องใหม่นี่ถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับกิเลนกลับมาคุณผู้ชมประมาณนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยถ้าคุณชอบคลิปนี้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายมีแจกเหมือนเดิมนะจ๊ะคลิปนี้เรียบร้อย บ๊ายบาย